สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาชมบอนไซโมกนะครับ ต้นนี้เป็นของเฮียโอนะครับโอ้โหต้องบอกว่าอลังการมากนะครับ อันนี้ตั้งโชว์อยู่ที่งาน ประกวดบอนไซชัยนาทนะครับ สวยงามอลังการจริงๆครับต้นนี้ของคุณกิติพงศ์นะครับธวัชภักดีครับเฮียโอแล้วนั่นเองนะครับ ดูครับลำต้นนี้กรีดนะครับ กรีดแบบ โอ้โหกรีดแบบละเอียดมากนะครับ กรีดยัน กิ่งย่อยนะครับ กิ่งเมนกิ่งอะไรกรีดหมดเลยนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โหสวยจริงนะครับ นี่ ต่างชาติให้การยอมรับ มากๆนะครับสำหรับการสร้างบอนไซของเฮียโอ ตัวนี้ เป็นไม้โชว์นะครับ ไม้โชว์เอามาโชว์ที่งานสุพรรณเอองานชัยนาทนะครับ สวยงามนะครับ เอามาให้ชมนะครับ โอ้ดูครับมาดูความอลังการของ โมกบอนไซโมกของเฮียโอนะครับ โอ้โห แต่ละต้น นะครับดูต้นนี้ ดูรอยที่เห็นนั้นรอยที่นั่นคือรอยกรีดนะครับ ที่เป็นลายๆนั่นคือรอยกรีดนะครับ กรีดแบบ โอ้โห กรีดกรีดยันกิ่งย่อยนะครับ ดูครับ กรีดยันกิ่งย่อยเลย โอ้โห สุดๆนะครับ โมกต้นนี้ งามทั้งสองหน้านะครับ งามทั้งสองหน้า ดูครับ งามทั้งสองหน้าเลย โอ้โหสุดยอดนะครับ บอนไซโมกนะครับ เฮียโอ
ตรงนี้จะทำยังไงลักษณะไหนถ้าพี่น้องได้ชมนะครับชุดชมรมแล้วก็น้องๆหนูๆที่ชอบครับที่ได้มาชมอาจารย์เชน สาธิตวันนี้เป็นวิทยาทานแล้วก็แต่ชมรมของเรามากนะครับ
นะครับสวัสดีครับผมอยู่ที่ มาเลเซียนะครับ มาดูครับความสวยงามของบอนไซบ้านเขานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไม้นอกนะครับ น่าจะ นำเข้ามา แต่ว่าสวยงามมากอลังการจริงๆนะครับ โอ้โห โคนเขา รากเขาสวยงามมาก อืม นี่เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ อลังการจริงๆแต่ละต้น เพียบเลยต้นนี้สวยมากนะครับ สุดยอด
ตอนนี้หอมหอมทั่วห้างแน่ต้นนี้ไฮไลท์เลยนะครับ อืมต่อไป โอเคครับ นี่ฮะ คุณสมบัติของโมกลา ดอกจะเห็นได้ชัดเป็นพวงมาดอกจะใหญ่นะครับเพราะโมกหนูลา หน่อยนะครับสวยแล้วก็ นี่มีทั้งมีทั้งที่แตกแล้วบานแล้วกับที่ตูมๆ ที่ตูมๆกำลังจะบานนะครับเพราะฉะนั้นอ่าแล้วก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เข้ามาชิง เข้ามาชิง ถ้วยเดอะเบส
ครับวันนี้นะครับผมก็จะให้ป๋าต๋องนะครับต๋องชลบุรีนะครับ วันนี้จะให้ สาธิต ทำซากนะครับเนี่ยไม้ขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับเขาทำซากกันยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยจะให้ป๋าต๋อง เป็นคนทำซากให้ชมนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมไม้นะครับ ก็คือจะเป็นต้นนี้นะครับป๋าก็เตรียมต้นใหญ่ไว้ให้เลยนะครับโอ้ ลงทุนมากนะครับอลังการงานสร้างจริงต้นนี้ เดี๋ยวเรารอดูในคลิปเต็มนะครับ ว่า ทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงมีมุมมองมี แนวทางการทำยังไงนะครับ การเลือกการทำการทำซากนะครับสำหรับเทียนทะเลไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ของป๋าต๋องชลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวลงคลิปให้ดูเย็นๆครับผม นี่ครับมาดู บอนไซต้นนี้นะครับ เอ่อตอนแรกคิดว่าเป็นแพมหน้า แต่ไม่รู้ว่าใช่แพมหน้าหรือเปล่า แต่ดูซากเขาครับ นี่ดูใบเขา มันไม่ใช่ไม่ใช่ใบแพมหน้า หรือก็แพมหน้านั่นแหละ นี่ครับ ต้นเขา นี่ซากนะครับโน่นที่หากินเขา เส้นชีวิตเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ มีนิดเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นซากหมดนะครับ นอกนั้นเป็นซาก ตอนแรกก็ดูเมื่อคืนนึกว่าช้างฮกเกี้ยนนะครับ แต่ไม่ใช่ อ๋อ ดูข้างหลัง ดูหลังไม้นะครับ นี่หลังไม้ ก็ บิดสวยงามนะครับ บิดสวยงาม นี่ซาก ดูได้ทั้งสองหน้าเลยนะ ดูได้ทั้งสองหน้า โอ้ ชื่อก็เป็นภาษา อังกฤษนะ ก็ภาษาจีน นะครับ โอ้ ที่มาเลเซียนะครับ ที่มาเลเซียเอามาให้ชม นี่ครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ บอนไซนะครับ บุรีรัมย์บอนไซกรุ๊ปนะครับโหตั้งตะงานอยู่ในห้างเลยนะครับ อยู่ในโรบินสันเลยนะครับ อันนี้ตั้งสามต้นนะครับ เต็มหน้า สามต้นนี้ก็เอาอยู่นะครับสามต้นนี้ก็เอาอยู่ โอ้สวยเลย นี่ครับ ตั้งอยู่หน้า เอ็ม เค เลยนะครับ สวยงามสามต้น นี่ครับ อันนี้อยู่ข้างในนะครับแต่ว่าอยู่ข้างนอกนี้อีกเพียบนะครับ โอเคครับเอามาให้ชมครับ วันนี้นะครับจะพามาดูความอลังการ ของบอนไซสวนท่านนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นโมกนะครับแล้วก็มะขามนะครับมาดูมะขามนะครับโอ้โหสร้างจากตอที่ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าทำให้ดูแบบเป็นไม้สมัยใหม่ครับเป็นไม้ทรงใหม่นะครับที่ ลงตัวมากนะครับสำหรับมะขามนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะหินหรือว่าจะเป็นทรงต้นนะครับ นี่ท่านนายกก็จะทำแบบนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกับมะขามหรือว่า กับโมกนะครับเรามาดูโซนโมกกันบ้างนะครับโอ้โห นี่ผมเพิ่งรู้นะครับสวนท่านนายกโมกเยอะมากนะครับแล้วก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างออกไปคือจะไม่เป็นทรงที่เราเคยเห็นกันนะครับ จะไม่เป็นทรงต้นนะครับจะเป็นทรง อของท่านนายกเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหเพิ่งรู้นะครับแต่ว่าสร้างจากกิ่งตอนนะครับกิ่งตอนโอ้โห ตั้งแต่เล็กๆเท่าตะเกียบนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องใช้เวลาเป็นยี่สิบปีเลยนะครับ สวยมากนะครับสวนท่านนายกสมาคมบอนไซไทย เอามาให้ชมครับ นี่ครับวันนี้จะพามาดูบอนไซเข็มนะครับแต่ว่าต้นนี้เป็นเข็มขาวนะครับสวยมากนะครับต้นนี้ดอกกำลังออกนะครับ ออกยังไม่หมดนะครับถ้าออกเต็มต้นนี้คือขาวโพลนเลยนะครับ นี่ บอนไซเข็มก็ทำได้ทุกชนิดเลยนะครับทั้งเข็มแดงเข็มขาว เข็มเหลืองมีเข็มส้มอีกนะครับได้ทุกชนิดเลยนะครับใครมีก็เอามาทำดูนะครับ ก็เพิ่มมูลค่าให้กับต้นไม้นะครับอย่างต้นนี้ก็เป็น บอนไซอ่าเป็นต้นไม้ถุงดำมาก่อนก็มาทำเป็นบอนไซก็มูลค่าก็ขึ้นไปเป็นถึง สี่ห้าพัน ได้นะครับ นี่เอามาให้ชมนะครับเป็นแนวทาง บอนไซ เข็มนะครับหรือไอโซล่าบอนไซข้างหลังก็เป็นปีติเตอร์นะครับเฝ้าอย่างดีเลยนะครับ นี่ดอกสวยนะครับนี่ก็กำลังทยอยออกดอกนะครับ สวยงาม โอ้โห มาดูครับต้นนี้โคตรอลังการ ดูรากครับ ชวนชม รากโหดมากนะ จัดรากกันอย่างนี้เลย ต้นชมนะครับรากสวยจริงๆ ดูแต่ละต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ดู ดอกสวยมาก ต้น ต้นนี้ก็ใหญ่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับราก โอเค